คืบหน้าบ้านกลางทุ่งของวันนี้เนาะ วันนี้ตั้งเสานะครับ ตั้งเสามุกข้างหน้าเนาะ ตั้งเสามุกข้างหน้าสี่ต้นนะครับ ก็ ความกว้างสาม สามเมตรนะครับผม ความความยาวก็ตามตัวบ้านตามตัวอาคารก็ห้าเมตร สามคูณห้าเนาะ สี่ต้นนะครับผม สี่ต้นเพิ่งเทเสร็จไปเมื่อสักพักหนึ่งนะครับผม เสาสี่ต้นตั้งได้มาตรฐานมากนะครับผม วันนี้ การทำบ้านอัปเดตบ้าน ก็มีอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ หน้าต่างก็เปิดรับลมอยู่ข้างบนนะครับผม ตอนนี้เรามาดู อาจารย์เทสเสียงพิณเสียงแคนกันด้วยนะครับ ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ เทสเสียงพิณเสียงแคน อ้าว เสียงเพราะๆนะครับ ขอโบลักสีดำด้วยนะครับผมโบลักสีดำ เดี๋ยวจะมีโบลักสีดำด้วย ตอนนี้มีอะไรข้างในเราฉาบหรือยัง ยังไม่ได้ฉาบนะครับ แค่ทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย สงสัยพรุ่งนี้จะฉาบละ ช่วงพรุ่งนี้ช่างใหญ่เราจะฉาบนะครับผม พรุ่งนี้ช่างใหญ่ก็คงได้ฉาบ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ก็มีฝ้ามั้ง ฝ้าด้านหลังเนาะ มีฝ้าด้านหลังหลังจากที่ช่างไปวาเลนไทน์ที่บ้านมาเนาะ เออ นายช่างใหญ่แล้วไป ไป ว่า ไปเนี่ยครับยิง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 ฝ้ารอบนอกฝ้าฝ้าฉลุรอบนอก นะครับเหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อยฝั่งนี้เนาะ ต้องเดินท่อร้อยสายไฟก่อนให้เรียบร้อย แล้วค่อยฉาบเนาะ พูดตอนหลังมันก็ดี เดินท่อแล้วสายไฟ ใช้ใช้ไอ้ ปลั๊กลอยหรือว่าอะไร
บล็อกฝัง
บล็อกฝัง อ๋อใช้ ใช้แบบบล็อกฝังนะครับบล็อกฝัง มันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบนะครับบล็อกฝัง แต่บล็อกลอยมันง่ายเกินไปสำหรับช่างเขาเนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพิณกันนิดนึง เพื่อ เป็นอันเนี้ยให้ เขาเรียกจะลงใจนิดนึงอ้าวขอโบลักสีดำด้วยครับผม <laughs> ช่างใหญ่ของเราตั้งเสียงอยู่นะครับ ตั้งเสียงอยู่ นี่แหละครับ ความสุขครับความสุขเวลายามว่างยามพักผ่อนเนาะ หลังจากเรารอปูน รอปูนเซตตัวเนาะ ก็มี การดีดพิณดีดกีตาร์ฟังอะไรไป เพื่อความพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม การอัปเดต บ้านกลางทุ่งของเรานะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตทุกๆวันแล้วครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ